ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะครับผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับผม พี่ๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ แอดไลน์แอดรูปมาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ก็มีพระรูปหล่อนะครับมาแบ่งปันนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม โอเคครับมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม ครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปรางนะครับผม นี่ครับอุดโค้ดสามตัวนะครับใต้ฐานนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดพระปรางนะครับ หล่อสวยๆนะครับนี่ครับ นี่ออกปีสองศูนย์นะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม วัดพระปรางจังหวัดนครสวรรค์นะครับปีสองศูนย์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม อุดกิ่งนะครับ ครับตรงนี้เอาที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผม ครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม โอเคครับผม สองร้อยบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับ ต่อไปก็เป็น ครับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อโป่งนะครับผม ครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับด้านหลังก็เขียนเป็นรุ่นพิเศษนะครับ กันแท้ทุกองค์นะครับนี่ครับอุดกิ่งนะครับโค้ดใต้ฐานนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ นี้ก็ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ครับหลวงพ่อโป่งนะครับ รุ่นพิเศษนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ รูปหล่อนะครับน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับผม นี่ครับสวยๆครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดเขาแก้วนะครับหลวงพ่อกันนะครับ ไม่แน่ว่าปีนะครับสามเจ็ดก็ไม่แน่ใจนะครับผมพี่คนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์มาสอบถามได้ครับ ประกันแท้ทุกองค์นะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับ องค์นี้ก็ที่ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผม ครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม เหมือนเดิมครับเช่าหลายเหรียญก็เข้ามาต่อรองสอบถามได้ครับผม ครับสองร้อยบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็นนี่ครับรูปหล่อนะครับ สวยๆนะครับอันนี้หลวงพ่อต่อนะครับวัดเขาแก้วเหมือนกันนะครับ นี่ลูกศิษย์หลวงพ่อกันนะครับผม นี่ครับสวยๆครับ ที่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ครับองค์นี้ก็ที่ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ ที่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อต่อนะครับผม ครับ ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ที่คนไหน เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม โอเคครับผมขอบคุณครับผม